เอาละฮะทุกคนผมจะทำการให้ท่านผู้ชมนะครับผมนะทำการหาตัวผมให้เจอนะซึ่งเอ้ย ไม่ได้สิไม่ได้สิแบบนี้ไม่ได้สิ เอ้ยเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมหาตัวผมนะท่านผู้ชมไม่เจอผมแน่นอนนะครับท่านผู้ชมฮะผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะผมจะให้ท่านผู้ชมหาประมาณ3วินะครับผม1 2 3แน่นอนครับท่านผู้ชมไม่เจอผมแน่ผมอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมซึ่งวันนี้นะครับผมตามเคยฮะทุกคนฮะเรานะครับผมนะก็จะมาพาท่านผู้ชมมาเล่นเกม Toilet Tower Defense กันอีกแล้วซึ่งวันนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะแน่นอนนะครับผมว่าเรานะครับก็จะมาทำการรีวิวเจ้าตัว Titan Cinema Man ตามเคยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมฮะในเมื่อที่ว่าเราเนี่ยทำการรีวิวอัปเกรด Titan Cameraman หรือว่าจะเป็น Speaker Man ไปแล้วเนี่ยนะครับผมแน่นอนนะว่าตัวสุดท้ายของเราก็คือ Titan Cinema Man นั่นเองนะครับท่านผู้ชมฮะงั้นเราก็กดเลยก็แล้วกันแต่ว่าก่อนที่จะกดเนี่ยคือจะเอาไปเล่นตัวเดียวมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมขอจัดตัวแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมฮะแป๊บหนึ่ง โอเคครับทุกคนคือผมก็จะใช้ตัวประมาณนี้นะซึ่งผมก็จะเล่นเป็น Desert เลยนะทุกคนโอเคงั้นเราก็ไปกันเลยดีกว่า โอเคฮะตอนนี้คือผมก็ได้ทำการเข้ามาในเกมแล้วซึ่งผมก็เริ่มไปเลยก็แล้วกันซึ่งคลิปนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมดีดมาจากไหนเหมือนกันนะท่านผู้ชมฮะโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะทำการตัดไปตอนที่ว่าผมได้เลยก็แล้วกันนะครับเพื่อให้ทำการคลิปเนี้ยจะได้ไม่เสียเวลานะครับในการอัดเนาะท่านผู้ชมโอเคทุกคนตอนนี้เราก็จะวางพี่บิ๊กเบิ้มของเราได้แล้วนะ Titan Cinema Man ของเรานะทุกคนซึ่งใช้เงินในการวาง 2,000 เลยงั้นเราก็วางไปเลยแล้วกันอ้าว เมื่อกี้พี่ยังมีลำโพงติดอยู่เลยลำโพงพี่หายไปไหนแล้วอ่ะเอ้ยลำโพงพี่หายเฉยโอเคไม่เป็นไรนะครับถ้าเราอัพไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็กลับมาเองนั่นแหละ ส่วน damage ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมฮะเจ้าตัวนี้ damage อยู่ที่ 2,000 เนาะแล้วก็ระยะเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ 15 นะครับ cooldown ก็จะอยู่ที่ 2 นะครับท่านผู้ชมฮะถ้าเราอัพขั้นต่อไปคือขั้น 2,000 เนี่ยนะครับผม damage นะครับผมก็จะบวกมา 1,000 นะครับผมระยะก็จะบวกมา 5 cooldown ก็จะลบไป 1 นั่นเองนะครับท่านผู้ชมงั้นเราก็อัพไปเลย เมื่อเราอัพเสร็จนะครับผมนะตอนนี้นะครับผม damage ของมันนะครับผมก็จะอยู่ที่ 3,000 นะแล้วก็ระยะก็จะอยู่ที่ 20 นะครับ cooldown ก็จะอยู่ที่ 1 นั่นเองแล้วก็จะมีแง่งตรงนี้โผล่ออกมาด้วยนะท่านผู้ชมตอนแรกมีแค่แง่งเดียวใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าเราอัพขั้นต่อไปเนี่ยนะครับผมก็คือขั้น 4,000 เนาะมันก็จะลบไป 1,000 นะครับผมสำหรับ damage นะครับท่านผู้ชมงั้นเราก็อัพไปเลยในเมื่อที่ว่าตอนนี้เราอัพแล้วเนี่ยมันก็จะตีแบบ AOE แล้วนะครับท่านผู้ชมซึ่งมันก็จะไม่ตีในเรื่องของไอ้ตัวที่มันใส่แว่นนะครับท่านผู้ชมฮะโอเคแต่ว่าก็ไม่เป็นอะไรนะครับท่านผู้ชมฮะซึ่ง damage ตอนนี้จะอยู่ที่ 2,000 นะครับผมส่วนระยะก็จะอยู่ที่ 20 นะครับผมส่วน cooldown นะครับก็จะอยู่ที่ 1 นั่นเองนะฮะแล้วก็ระยะเนี่ยนะครับผมก็จะบวกมา 5 นะครับผม cooldown ก็จะลบไป 0.5 ถ้าเราอัพนะครับผม ขั้น 5,000 นะครับท่านผู้ชมฮะงั้นเราก็อัพไปเลยโอเคฮะตอนนี้นะครับผมก็รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีลำโพงอยู่2อันแล้วนะทุกคน damage ก็จะกลายเป็น 2,000 นะครับผมระยะก็ 25 นะครับ cooldown ก็ 0.5 เหมือน damage จะเท่าเดิมนะครับท่านผู้ชมถ้าจะไม่ผิดเมื่อกี้เนาะ ส่วน damage ถ้าเราอัพขั้นต่อไปเนี่ยครับผม damage ก็จะบวกมา 1,000 นะครับระยะก็จะบวกมา 5 cooldown ก็จะลบไป 0.1 นะครับท่านผู้ชมฮะแล้วก็ใช้เงินในการอัปเกรดคือโคตรเยอะนะ 8,000 เลยนะท่านผู้ชมอัพเลยตอนนี้คือมันก็แบบมีไอ้ตรงนี้โผล่เข้ามาแล้วนะทุกคนคือแบบ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยตุ่มๆเลยมันเป็นลำโพงตุ่มๆ <laughs> ซึ่ง damage ก็จะมีอยู่ประมาณ 3,000 นะครับผมระยะก็จะมีอยู่ที่ 30 นะ cooldown ก็จะ 0.4 ค่อนข้างไวเลยนะครับท่านผู้ชมฮะถ้าเราอัพขั้นต่อไปคือขั้นแบบโคตรแพง 15,000 นะครับระยะก็จะบวกมา 10 นะครับผม cooldown ก็จะลบไป 0.2 นะทุกคนคือแบบอัพแพงจัดอะ 15,000 งั้นเราก็อัพไปเลยนี่เนี่ยซึ่งตอนนี้นะครับผม damage ก็จะ 3,000 เนาะระยะก็ 40 นะครับ cooldown 0.2 ซึ่งแบบเป็นตัวที่ผมพูดเลยว่าใช้เงินเยอะมากๆทั้งการวางและการอัพเลยนะทุกคนใช้เงินรวมๆกันแล้วอยู่ที่ประมาณ 36,000 นั่นเองท่านผู้ชมฟังไม่ผิดครับใช้เงินอยู่ที่ 36,000 คือแบบพี่ก็เยอะไปนะเอาจริงๆ36,000 เลยอะทั้งตัวแบบวางแล้วก็แบบอันเนี้ยคือแบบผมแนะนำให้ใช้แค่โหมด hard ครับโหมด hard แล้วก็ insane หรอ insane ก็ใช้ได้แต่ว่า nightmare ไม่รู้ว่าใช้ได้ดีหรือเปล่าเพราะว่าไอ้ตัวที่มันใช้แว่นมันไม่ตีไงตัวแว่นๆมันไม่ตีอะทุกคนคือแบบโคตรเซ็งอะ นี่ซึ่งมันก็มีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นตัวตัวหนึ่งนะที่บอกว่า damage คือ แรงสุดในเกมแล้วนะครับท่านผู้ชมใช่ไหมแรงสุดในเกมหมายถึงตัวเอ้ยไม่สิ ตัวแรงสุดในเกมนั่นมันจะเป็น Secret Agent นะครับผมแต่ว่าก็นั่นแหละนะครับท่านผู้ชมฮะตัวนี้ก็จะเป็นรองลงมาของ Secret Agent เนาะ ก็ใช้ได้ใช้ได้นะครับตัวนี้นะครับผมเป็นตัว mythic ตัวหนึ่งที่แบบตีแรงที่สุดแล้วของ mythic นะทุกคน แต่ว่า Legendary คือ Secret Agent เนี่ยมันควรเป็น mythic นะผมว่า Secret Agent มันควรเป็น mythic นะ เพราะว่า Secret Agent มันก็ตามชื่อมันเป็น Secret ใช่ป่ะในเมื่อที่ว่ามันเป็น Secret เนี่ยมันก็ควรที่จะไม่ใช่ Legendary แล้วทำไมไม่เอาเป็น mythic ไปเลยเนาะทุกคน ตั้งข้อสังเกตได้แบบสุดยอดมากโอเค พี่เรียบร้อยจบได้ไวอยู่เหมือนกัน10นาทีท่านผู้ชมดูเลือดบ้านผม140เกือบแตกแล้ว <laughs> คือผมแนะนำเอาเจ้าตัว Dark Speaker Man มาดีกว่านะเอาจริงๆมันอัพไม่แพงเท่าอ่ะผมเอาอันนี้มาบ้านเกือบแตกเลยตีไม่ทันนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ขอฝากท่านผู้ชมคนละไลค์นะครับผมกดคนละไลค์กดคนละการติดตามนะฮะท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้นะแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเพราะว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์ในคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่ผมไม่ตอบเนี่ยก็เพราะว่าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะ
ไม่เข้าใจว่าผมเนี่ยจะทำการตอบยังไงดีนะครับไม่รู้ว่าจะตอบยังไงดีผมพยายามนะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมเช่นท่านผู้ชมขอผมอะไรเงี้ยผมก็ถ้าให้ได้ก็ให้นะครับแต่ว่าถ้าบางอันเนี่ยให้ไม่ได้จริงๆผมก็จะบอกว่าไม่ได้นะครับท่านผู้ชมว่าโอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม